อ้าวสวัสดีครับพอเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำจดหมายทวงนะฮะ เมื่อท่านดาวน์โหลดโฟลเดอร์ตัวที่ชื่อทะเบียนคุมเขาและหนังสือเตือนตัวนี้ฮะดับเบิลคลิกเปิดครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับหลังจากนั้นตัวอย่างหนังสือตรงนี้ครับ เมื่อท่านเจอตรงนี้ให้เลือกคำว่าใช่ครับแล้วไปค้นหาไฟล์ Excel ที่ท่านแตกไว้เมื่อกี้นะฮะอยู่ในโฟลเดอร์หนังสือเตือนนั่นแหละครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะนะครับ นะครับอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับทะเบียนคุมเขาลานครับทะเบียนคุมพดสครับโอเคครับข้อมูลเจอกันแล้วครับ และถ้าต้องการจะทำจดหมายเวียนก็กดไปที่จดหมายเวียนแล้วก็เลือกดูตัวอย่างได้เลยครับ นะฮะได้ดูตัวอย่างได้ฐานข้อมูลอยู่ไหนฐานข้อมูลอยู่ในไฟล์ Excel ตัวนี้ครับท่านควรจะมาแก้ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแก้ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเอายอดอะไรมาใส่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็กดบันทึกครับ ก็จะเป็นตัวจดหมายเวียนที่สมบูรณ์ครับ พบกันใหม่นะจ๊ะ